สวัสดีครับ
สวัสดีครับลีโอวอรูม by Siamsport ครับ
ครับ
ครับลีโอ
ลีโอ
โอรวมทัพบัฟมัน
รวมทัพบัฟมัน
ลีโอ
ลีโอรวมกันมันกว่า
ลีโอรวมกันมันกว่า
นี่
อ่า
เย้
เฮ้ย
อันนี้วูวูเซล่าพี่
โอ้เสียงดังมากเลย
เฮ้ยมันวูวูเซล่านี่
เหมือนตดเลยพี่
ไม่ไม่ใช่ตดแล้วล่ะ
พี่พี่จะเอาจะบ่าวทั้งรายการเลยไหมล่ะ
พี่พี่
นี่เป่าให้ใครพี่
ฮะ
เป่าให้ใครครับ
เป่าให้ตัวเอง
เออพี่พี่
วันนี้ต้องมีอะไรบ้าง
เป่าให้ตัวเองคือเมื่อคืนนี้ต้องบอกเลยย้อนกลับไปเมื่อคืนก่อนครับ
วันนี้ต้องมีอะไรบ้าง
อ่า
โอ้เมื่อคืนนี้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหน่ายมากเลย
ครับ
ว่าสเปนก็เล่นน่าเบื่อ
น่า
เออ
ใช่ไหมเคาะบอลไปเคาะบอลกันมา
เบื่อน่าเบื่อ
ใช่
สุดท้าย แพ้รัสเซีย
แพ้รัสเซีย
ตกรอบ
อ่าคู่ดึก
ก็ คู่ดึก
โครเอเชีย
ความหวังของมวลมนุษยชาติก็อยู่ที่โครแอต
มวยมวยชาติ
ความหวัง
โครเอเชีย
มวล มวลมนุษยชาติไทยเนี่ย
เพราะเพราะสเปนเพราะสเปนไปแล้ว
ไปแล้วไป
ไปแล้ว
อ่าไปแล้ว
แล้ว
ก็เป็นความหวังของมวลมนุษยชาตินะฮะโดนนำก่อนเลยนะพอตีเสมอเร็วเฮ้ยมัน
เออแล้ว อ่า
มาเว้ยมาเว้ย
อ่า
ขึ้นมาขึ้นมา
ครับ
กูมา
แล้วกูก็เผลอหลับไป
เติมเบรกดี
เติมอีกที เรียบร้อยต่อเวลา
คือโครเอเชียต้องการแค่ลูกเดียวเหรอ
ต่อเวลา
ลูกเดียวลูกเดียว
ชนะแค่ลูกเดียว
ลูกเดียวก็มาแล้ว
อยากให้ลูกแค่ชนะพอ
ต่อเวลา อ่ะเอา
เอ้ยผมเป่าแบบพี่ไม่ได้เหรอพี่
ยาวไม่ได้ยาวมันคุมเสียงลำบาก
เออ
อ๋อขออีกทีได้ไหมพี่
ยาวยาว
ชอบชอบ
นะ
พอแล้วพี่เดี๋ยว
อ่ะ
รู้รู้รู้แล้ว
เดี๋ยวปิวเดี๋ยวรายการปิว
จะปิวได้ไง
ฮะ
มันจะปิวได้ไงกูกูเป่าของกูเนี่ยจะปิวได้
ก็ก็
อ๋อ
อ๋อโอ
ปี
ไงเออ
เค
มึงไปตีความอะไร
ปิดปิดปี้อ่ะ
เออ
วะ
เฮ้ย
เออ
กูจะปิวได้ไงอ่ะ
มึงอยู่ทีมกูนะเว้ย
ปี้ปิดปิด
ไม่ใช่มึง
กูจะไปคิดอะไรกุศลนี่
ปี้เออเออ
อ๋อโอเคโอเคอ่าปิดปิดปิด
อ่าดูรายการของเราแล้วนะฮะพบกันเป็นประจำทุกวันนะฮะทางเพจ
ครับ
Siamsport ทาง YouTube ทางเว็บไซต์ของสยามกีฬาเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ดูถ้าใครดูนะฮะทางแฟนเพจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึง
ครับ ครับ
นะครับเวลาท่านไลค์ท่านแชร์ท่านกดหัวใจท่านกดนิ้วโป้งท่านกดนิ้วชี้ท่านกดว้าวเนี่ยมันเป็นกำลังใจในการทำงานกับพวกเรา
ใช่
ใช่นะครับ
อืม
ใช่
นะครับแต่เวลาเราทำงานมีคนดูมีคนกดไลค์อยู่สี่ร้อยเนี่ยไม่รู้จะทำ
ครับผม
มัน
ไปทำไม
อ่
มันแบบว่า
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องกด
า
หงอยนะ
ให้เยอะๆ
ครับ
อ่า
นิดนึงเออไม่มีความคึกคัก
แล้ว
ใช่
อ่านั้นกด
เออ
นะครับ
ใช่
ถามถามเรื่องนี้ก่อนทรงผมผมเพิ่ง
กด ทำไม
ฮะ
เห็น
อ๋อเมื่อวานก็คุณเหนือ
ผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เหรอ
เหนือก็ทักแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้โหทรง
ตัดมา
ตัด
โอ้โหดูดู
จบรอบแรกไง จบรอบแรกตัด
เพราะอันนี้มีเหตุผลยังไงพี่
อ่า
นี่
มีเหตุผล
มี
ร้านซวย
หนังสวย
เวลาคนเราเนี่ยนะเวลาบทมันจะได้อะไรมาเนี่ยนะ
เออ
มันได้ยากได้เย็น
ได้
ได้ยากได้เย็นไม่เท่าไหร่แม่งได้น้อยด้วย
เออ
ได้นอน
ไอ้บทเวลาจะโดนเวลาจะเสียเวลาจะเสียอะไรไปสัก
โดนหนัก
เออเต็ม
อย่างเนี่ย แม่งเสียง่าย
เดี๋ยว
เต็มแม็ก
เสียเสียเต็ม
เดี๋ยว
เสียดื้อๆ
คือไม่ต้อง
เออ
เออ
ลุ้นอ่ะเสียแบบไม่ต้องลุ้น
เสียดื้อๆนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ฝากเป็นข้อคิดเป็น คติสอนใจไว้แล้วกัน
ครับ
ครับ
นะบทที่เราจะได้มาเนี่ยมันต้องบากบั่นแล้วก็แต่มันจะ
ใช่
เออ
ได้มามันได้นิดๆหน่อยๆ
พยายาม อืมอืม
เวลาเราทำอะไรผิดพลาดเนี่ยเสียปุ๊บเนี่ย
กว่าจะเก็บหอมรอมริบ
ใช่
อ่าโดนโดนเต็มเลย โดนเต็มเลยเมียด่าเละ
ทีนี้พอตัดมาเรียบร้อยแล้วล้างซวย
ล้างซวย
ล้างล้างได้ไหมพี่
ไม่ได้โดนเต็มเต็มเลย เต็มเต็มเลย
คือเมื่อคืนโคแอตตีเสมอนี่นี่เออเออมาแน่นอนมาแน่นอน
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
หนัง
อ่ะ
เออยิงตีคืนเร็ว
สวย
ถูกใจไม่ถูกใจไม่รู้แหละตอนนี้มันได้ไปแล้ว
อืม
สี่ทีมสี่ทีม
สี่ทีม
ครับผม
นะก็ยังถือว่าถ้ามองว่าพลิกล็อกไหมมันก็มีพลิกแค่คู่สเปนถือว่าพลิกไหม
สเปน สเปนก็
อ่า
ก็
พลิกที่สุดละ
พลิกที่สุดนะ
เนอะพี่สเปนพลิกที่สุดละ
อ่า
ครับผม
คู่อื่นก็
ถ้าคืนถ้าแต่ถ้าคืนนี้ถ้าบราซิลกับเบลเยียมตกรอบอันนี้อันนี้พลิกระเนระนาด
อันนี้อัน
เนอะเดี๋ยวเราก็มาว่าก่อนตอนนี้สายล่างนะฮะมันมีมันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่คือพูดง่ายๆนะฮะหลังจากที่สเปนตกรอบคุณกุยมันกลายเป็น
อันนี้หนักเลย ครับ อืม
มาแล้ว
รัสเซีย
เออ
โครเอเชีย
เออ
สวีเดนสวิตเซอร์แลนด์อังกฤษและโคลอมเบียหกทีมนี้นะครับ
ใช่ เออเออเออ
ครับ
อ่า
เข้าชิงแน่ๆหนึ่งทีม
อืม
ถูกถูก
เออ
เข้าใจไหมฮะเข้าใจไหมฮะ
ถูกถูกอ่า
พูดง่ายๆเนี่ยต้องมีทีมอะไรที่แปลกๆใหม่ๆเนี่ยย้ำใหม่อีกครั้งนะสเปนตกรอบไปแล้วเนี่ย
มา ใช่
ไม่ได้ชิงแน่ๆแล้วนะฮะรัสเซียโครเอเชีย
ครับ เบลเยียม
เบลไม่ใช่อังกฤษ
ไม่ใช่นั้นสายบน
อังกฤษอังกฤษ
อังกฤษโคลอมเบียสวิตและสวีเดนนะครับแค่หกทีมนี้เท่านั้นที่จะเข้าชิงในสายล่าง
อังกฤษโคลอมเบียสวีเดนอ่า
มีแชมป์โลกแค่ทีมเดียว
ทีมเดียว
อ่ามี
อ่า
อังกฤษ
อังกฤษที่เหลือคือหน้าใหม่หมดเลย
อ่าแชมป์โลกแค่ทีมเดียวพูดง่ายหน้าใหม่เขา
อืม
อาจจะมีหน้าใหม่หรืออังกฤษก็ไม่ได้ชิงตั้งแต่ปีหกหกอ่ะเอาง่ายๆ
เอาแล้ว อ่าใช่
เออ
อืม
แต่แต่
ปีนี้ได้เข้าชิงพี่จอมว่า
อ่ะ
อังกฤษเขาก็
งั้นเหรอ
หวังแล้ว
ได้เข้าชิงแหละตอนนี้อังกฤษเขาชูแคมเปญแล้ว it's coming home
อ่า
เฮ้ยเขาไม่โออีกแล้วเหรอ
อ่าอ่าใช่
มาแล้ว
it's coming home it's coming home it's coming football's coming home กูดูแล้วเดี๋ยวแม่งก็กลับบ้านก่อนนะ
กลับเพิ่ม
พรุ่งนี้พรุ่ง
ก็
ปีนี้
นี้
กลับบ้าน
กูเดี๋ยวมันกลับ
พรุ่งนี้พรุ่ง
คาวิ่ง
บ้านก่อน
นี้
โฮมเนี่ยกลับบ้านจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวกลับบ้านเร็วแน่แล้วดูทรงแล้วเนี่ยนะ
เออเออ แต่สายมันแบบว่าสายมันเอียงกระเท่เร่จริงๆนะ
แต่คุณกูอย่าลืมเขามี
ใช่
ทฤษฎีสมคบคิดอยู่อันหนึ่ง เป๊ป กวาร์ดิโอลา คุมทีมไหนในลีกนั้นลีกนั้นได้แชมป์
อ๋
อ๋
อ่าใช่ใช่
อ
ตอนคุมบาร์เซโลนาสเปนได้แชมป์สองพันสิบฮะ
อ ครับ
คุมบาเยิร์นมิวนิกเยอรมันได้แชมป์สองพันสิบสี่
เยอรมัน ครับ
ล่าสุดคุม
แมนซิตี้
แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ลีกไหน
แมนซิตี้ได้ ก็พรีเมียร์ลีกไง
อ่
นี่
อ่า
แล้วใครได้อย่าง
า
อะไร
นี้ใครได้แชมป์โลก
อ่า
พรีเมียร์ลีกใครได้แชมป์โลก
อ่า
เฮ้ยถ้าเป็นทฤษฎีนี้ใครจะได้แชมป์โลก
เฮ้ยคิ้วคิ้ว
ก็อังกฤษไง
อ่า
คิ้วอย่าตกคิ้ว
อ้าวโอ้
ถามได้โอ้ ไม่ผมจะบอกว่าทีมชุดเล็กของอังกฤษเนี่ยมันได้แชมป์มาตลอดตอนนี้ไม่
อืม
อ่า
เห็นเหรอตั้งแต่ ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ
ครับ
นี่ตอนนี้ชุดใหญ่แล้วเขาฝัน
เออ แล้วเขาไปมีทฤษฎีอะไรอีกปีหกหกนะมันมีเหตุการณ์คล้ายกับปีนี้หลายอย่างเลยเออใช่
ใช่ ก็มีเรอัลมาดริดเป็นแชมป์ยุโรปนะมีแมนซิตี้เป็นแชมป์ลีกแต่ว่าแต่ว่าแมนซิตี้แชมป์ลีกปีหกหกลีกดิวิชั่นสองเชลซีได้ที่ห้า
ครับ อ๋อ
ต้องกุยนี่ร้าย
ใช่
เบอร์ลี่ไปยุโรป
เห็นไหม
เออนี่ไง
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่
อะไรไปยุโรปนะอะไรยุโรป
เบอร์รี่เบอร์
เบอร์ลี่
อ๋อเบอร์ลี่
รี่
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะทฤษฎีสมคบคิดถ้าสังเกตออกมาจากฝั่งอังกฤษ
เบอร์ลี่ได้ไปบอลยุโรป
อืม
ทั้งนั้น
อืม
คิดเองพยายามหาเหตุผลมาเออ
เขาไม่เขา ผมก็หาได้ทฤษฎี
โยงโยงโยง
ของผมนะทฤษฎีสมคบคิดผม
เออ
มีอะไรบ้างอ่ะเยอะ
หาได้ตั้งหลายอัน
อ่ะปีหกหกอ่ะยังไงอ่ะถ้าที่
ไม่ไม่ของผมเนี่ยมีทฤษฎีอ่ะบามีทฤษฎีบราซิลเป็นแชมป์ก็มี
ไม่ของมันมีเยอะ มันคิดเยอะ
อ่ะยังไง
ปีหมาปีนี้ปีจอใช่ไหม
อ่า
ฟุตบอลโลกปีจอ
ครับ
ไม่บราซิลก็อิตาลีเป็นแชมป์
อื
อ๋
ม
ไล่ไปเลย
อ
นี่นี่ไล่มาดูเลยใช่ไหมแล้วมีอะไร
ไล่ดูเลยจริง
อิตาลีไม่มีแล้วตอนนี้อิตาลีไม่มี
อีกมีอะไรอีก
ๆไม่มี
แล้ว
อ๋อนั้น
แล้ววันนั้นบราซิล
อิตาลีไม่มีแล้วเหลือ
อ่า
ใช่
ปี
บราซิล
ปีจอปีปีจอ
หมาทฤษฎีปีหมา
เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งคือถ้าเยอรมันได้แชมป์เมื่อไหร่อีกสี่ปีต่อไปไม่บราซิลก็อาร์เจนตินาเท่านั้นอาร์เจนตินา
อ่า เออ
ใช่
นี่อาร์เจนตินาไปแล้ว
ไปแล้ว
อาร์เจนตินาไปแล้วใช่ป่ะ
อาร์เจนตินาไปแล้ว
อืม
หรือว่าแชมป์เป็นอเมริกาใต้อะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
หรือ
อืม
ฟุตบอลโลกทุกๆห้าสมัย
อืม
อ่า
จะมีแชมป์หน้าใหม่เสมอ
อื
อ่า
อื
ทุกๆห้า
ม
มอันนี้ครบยังครบแล้วเหรอยัง
สมัย
สเปนไง
ไม่ครบเลย
ครบ
ล่าสุด
อ่าครั้งแรกคือลูกไวพอวนอีกห้าปีเนี่ยมัน
อุรุกวัย
อืม
มาลงปีห้าแปด
อืมบราซิล
อ่าบราซิล
บราซิล
บราซิล
อืม
วนอีกห้าสมัยมาลงปีเจ็ดแปด
อืมอา
อาเจน
อาร์เจน
เจนอืม
เจน
วนอีกห้าสมัยมาปีเก้าแปด
อืมฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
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 อื
ถูกป่ะนี่หน้าใหม่หมดเลยหมายถึงว่าได้แชมป์ได้แชมป์
ใช่ใช่
มครั้งแรกครั้งแรก
สมัยแรกแชมป์สมัยแรก
อืม
ครั้งแรกครั้งแรก
เพราะนั้นมันมีหลายทฤษฎี
อ่า
ใช่ไหม
แต่วันนี้ที่เราจะมาว่ากันนะฮะทีมสีแดงของผมกับดร
เห็นไหม
ครับ
พิวนะฮะเป็นญี่ปุ่น ส่วนทีมสีขาวของอาเต็กแล้วก็คุณตังกุยเนี่ยเป็น
อืม
เบลเยียม
อ่า
กินนิ่ม กินนิ่ม
กินนิ่มเหรอ
เบลเยียมเบลเยียมหรือ
พูดจริงๆกินนิ่ม
มีมึงก็คงไม่ไหวแล้วพี่
เอลเยียม
นะ เอลเยี่ยมหรือเบิร์นเยี่ยม
เออเฮ้ย
ไอ้
ไอ้กุย
โหต้องคุยด้วย
ไอ้
เออ
ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
คุยคืออะไรอ่ะ
แล้วเมื่อกี้พอกูมาพอกูมา
ไม่ใช่ก็เขาพูดกันเบิร์นเยี่ยม
เออ
เบอร์เยี่ยมเบอร์เยี่ยม
เออเออเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเพจฟิวอะไรเนี่ย
ไม่แล้วเบิร์นเยี่ยม
เออ
อะไรเนี่ย
แล้วเมื่อกี้เขาปิดปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ
คืออะไรผมไม่รู้เรื่อง ไม่เบิร์นเยี่ยมคืออะไรผมผมไม่รู้เรื่องจริงมันคืออะไรอ่ะเบิ
เออ
อ๋อ
เออ
ร์นเยี่ยมคืออะไร
ก็ burn เนี่ย burn อะ burn คุณไม่เข้าใจเออเผาผลาญ
เผาผลาญ เผาผลาญ
อ๋อ
เออ
burn เนี่ยไม่ใช่แปลว่าเผาผลาญ
ครับ
burn แปลว่าเลีย
เนี่ย
ฮะ
ก็พี่จอม
เนี่ยก็เป็นได้อย่างเงี้ย
เออเฮ้ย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 
อ้าว มึงอย่ามาได้มึงอย่ามามึงอย่ามาทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วคนดูเขา
พี่จอมเลย
เออ
รู้อยู่แล้วไม่ต้องมาทำมันบอกโอ้ย burn อย่างนั้น burn อย่างนี้ burn แปลว่าเลีย
อ่า
เอางี้พี่
เออ
วันนี้พี่คิดว่าสองคู่ของพี่อ่ะเอาคืนได้ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเลย
ฮะ
เอาคืนได้ไหม
ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้มันต้องหยุดก่อน
เอา
เราต้องหยุดหยุดว่าเขาเรียกว่าถอยหลังตั้งตัว
อ่า
ถอยหลังตั้งตัวนิดนึงนะเอาวันนี้ผมเป็นญี่ปุ่นแล้วกัน
อ่า
ครับ
ญี่ปุ่นกับเบลเยียมนะฮะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นรองค่อนข้างเยอะเป็นหนึ่งเดียวจากเอเชีย
ใช่
นะแล้วเบลเยียมปีนี้มาแบบว่าเต็มเต็มเลยขุม
อืม
ครับ
กำลัง
ครับ
นะเควินเดอบรงเดอบรอยลูกากูอาซานะดิสมาเทน
เออใช่ อาซา เยอะ
อืม
ใช่
เต็มไปหมดเลยคือดูแล้วเนี่ย
แฟร์ตองเก้นนะทูบี้เอาเดลไปเยอะ
ญี่ปุ่น มันจะพลิกเข้าไปได้ยังไงมันไม่มีซึบาสะไม่มีมิซากิ
เท่าไหร่
นะเออ
กุยบอกสกอร์ที่เท่าไหร่
อยู่ที่ว่าเลขคู่เลขคี่
นี
อ่านี่นี่
พูดจริงๆคู่เนี้ย
่
นี่มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เลขคู่เลขคี่แค่นั้นเอง
แต่ผมจะบอกอะไรให้นะฮะ
ครับ
ว่าวันนี้ ญี่ปุ่นน่ะจะสร้างประวัติศาสตร์โลกครับ
เฮ้ย
โอ้โห
พี่จอม
ฮะจริงๆ
เอางั้นเลย
จริงๆฮะโดนอะไรอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่โดนอีกนะเนี่ย <laughs> โดนไงโดนหนักอีกเหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้เอาพูดถึงทฤษฎีตรงนี้ก่อน
ทำลายฉากเขา
พูดถึงพูดถึงข้อมูลเรื่องเรื่องเรื่องตรงนี้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีมีโอกาสที่จะพลิกชนะเบลเยียมได้เพราะถ้าเราสังเกตดีๆอันนี้เอาแบบเหตุผลฟุตบอลนะฮะ
ครับ
เห็นไหมครับรัสเซียกับสเปน
ครับ
ชาติตระกูลทั้งลูกหนังนะฮะขุมกำลังทักษะความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย
สู้กันไม่ได้
สู้กันไม่ได้เลย
เทียบกันไม่ได้เลย
แต่ว่ารัสเซียชนะ
แต่ว่าทำไมชนะนี่ไงครับตอนนี้ฟุตบอลโลกปีนี้นะครับผมบอกกันเลยว่ามันอยู่ที่แท็กติก
ได้อ่าอันนี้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 มีเหตุผล
มันอยู่ที่แท็กติกเห็นไหมฮะมันอยู่ที่แท็กติกคือทีมที่เป็นรอง
<laughs>
เขาก็เล่นเกมรับนะเล่นเกมรับแบบว่ารถบัสเต็มตัวเ
อ่า
อ่า
ห็นไหมแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันวันนี้ญี่ปุ่นมาเล่นเกมรับ
อ๋ออาจจะได้เห็นแบบสวิตเซอร์แลนด์เสมอบราซิลได้ใช่ป่ะไอซ์
อ่า อ่าอะไรอย่างนี้
คือ
แลนด์เสมออาร์เจน
คือคือผมว่าก็อึดอัดนะ
อืม
เม็กซิโกชนะ
แล้วญี่ปุ่นยุคหลังเนี่ยเข้าบอลเล่นบอลแบบหนักแน่นกว่าเดิมนะสังเกตให้ดี
อืม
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 ตั้งแต่รอบที่ผ่านมาละหลายนัดที่นักบอลญี่ปุ่นแบบเข้าแบบสู้เต็มที่แล้วก็จะไม่แบบดูแบบหน่อมแนมเล่นแบบอะไรเหมือนเมื่อก่อนละ
อ่าอ่า
อืมอืม
ก็เปลี่ยนเลยก็ชัดเจนพร้อมสู้พร้อมลุย
อย่างอย่างนัดที่เจอโปแลนด์ล่าสุดอะ
อืม
ที่พอแพ้แพ้ตอนหลังก็คือแบบเล่นแบบไม่ไม่เอาเลยคือคือ
แพ้นี่ ไม่เอาไม่เอา
อืม
ยอมแพ้ไปแต่
คือ
อุ้ยแต่
ว่าคือ
เทคนิคไง
เสี่ยงนะลูก
ไปลุ้นเออเห็นว่าเป็นแท็ก
คือไม่ไม่ต้อง
มันเล่นเสี่ยงนะ
ติกเห็นนะ
คิดอะไรมาก
เออ
ถ้าเซเนกัลยิงตีเสมอเนี่ยญี่ปุ่นตกรอบนะ
ใช่อะดิยอมวัดไง
ใช่ไง ยอมวัดไงเนี่ย
เสี่ยง
หนึ่งคือเรื่องของแท็กติกนะที่ผมมองว่าญี่ปุ่นจะสามารถที่จะยันเบลเยียมอยู่อาจจะ ยื้อแบบรัสเซียแล้วไปยิงจุดโทษ
อ่า
นะครับเหตุผลที่สองนะครับผมบอกให้เลยวันนี้กำลังใจของญี่ปุ่นเนี่ยล้นหลาม
ครับ
เฮ้ย แล้วเบลเยียมก็มีนะ
ชนชาวอ่ะมึงเคยดูหนังเบลเยียมไหม มึงเคยดูหนังเบลเยียมไหม
มึงเคยดูเปล่า
เออ
เออ
เออว่ะเออว่ะ
โอเคเออ
มึงดูหนังญี่ปุ่น
มึงเคยดูหนังเบลเยียมไหม
เออ
ใช่ป่ะ
เออ
เออ
ว่ะใช่ใช่แล้วหนังญี่ปุ่นนี่ซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลย
มึงเคยดูหนังเบลเยียมไหม เออ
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 เออมึงเคยดูหนังญี่ปุ่นไหมอาเต็ก
ดู
อ่าเห็นไหม
ดูแต่หนังญี่ปุ่นแต่เบลเยียมไม่เคย
ดู
ดูบ่อยไหมหนังญี่ปุ่น
อ่า
เพียบ
เออดูเพียบเลยดูบ่อย
ดูจบไหมดูจบไหม
เออ
แต่พี่เหนือนี่เขาอะไรนะพี่เหนือเขาเขาดูเขา
เขาเขาถามมึงก่อนเนี่ยดูจบไหม
ได้ต้องเปลี่ยนเรื่อง
ผมเปลี่ยนเรื่องผมต้องเปลี่ยนเรื่องสิพี่แหม
ถามว่าดูจบเรื่องไหมเวลาดูเนี่ยมันจบเรื่องดูจนจบหรือเปล่าหรือว่าอยู่ๆก็ปิดเรื่องเลย
แต่พี่พี่เหนือเขาบอกว่าเขาอ่านหนังสือโป๊ไหมเหรอพี่
แล้ว
ดูจบไหมไม่จบหรอกใครจะ
เออ
เออ
อ๋อก็บอกแค่
ดูจบโอ้โห
แล้วแค่นั้นแหละเออ
นั้นแหละ แค่นั้นแหละต้องการว่าจบหรือเปล่า
ก็คือวันหลังไปไปเป็น
ใช่ไหม
เออ
step ทีละ step อย่าเพิ่ง
หรือว่าต้องการมีความอดทนดูจนจบหรือเปล่า
คือบางทีดูดูไม่จบเปลี่ยนเรื่อง
อ่า
เปลี่ยนเรื่อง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 จนจนจนได้เรื่องนั้นจบ
เรื่องเรื่องนี้ไม่ถูก เรื่องนี้ไม่ถูกใจ
เลื่อนเลื่อนเดินหน้าไหม
คือเปลี่ยนเรื่องเลยอ่ะคือเปลี่ยนเรื่องแล้ว
เดี๋ยวนะอาเต็ก ไอ้หนังที่อาเต็กพูดเนี่ย เรื่องอะไรวะ
คือเรื่องมันไม่ค่อยมันมันแบบมันไม่ค่อยสนุกอ่ะ
มันเรื่องอะไรวะมีชื่อภาษา มันมีชื่อภาษาไทยไหม มันมีชื่อภาษาไทยไหม
ไม่มีพี่
อ๋อไม่มีชื่อภาษาไทยอ๋อเหรอ
เออเพราะเป็นหนังญี่ปุ่นไง
อ๋อเป็นหนังญี่ปุ่น
เอาอย่างญี่ปุ่นนะ
เออหนังญี่ปุ่นอ่ะ
อ่ะญี่ปุ่นก็ที่ที่พี่พูดถึงนี่คือโกจิล่าอะไรพวกนี้เอ
อ่า
อ
ก็พูดไป
กูจิล่าอะไรพวกนี้
แล้วแล้วพี่ว่าผมพูดถึงเรื่องอะไร
เอ้ามึงพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ
เออ
ก็จีน่าไง
แล้วแล้วโกจิล่าเฮียดูไม่จบวะเขาดูไม่จบตั้งนานแล้วโกจิล่า
ก็จะเริ่มแป๊บเดียวมึงเปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ
เออ มึงมึงดูมึงดูโกจิล่าดูไม่จบอีกเหรอ
ก็จีน่าก็จีน่าสีขาว
อะไรก็เยอะสีขาว
ตัวขาวตัวเผือก
ตบละ
อ๋อ มึงก็ไปเรื่อยของมึงอ่ะ
เอาก็มึงให้กูไปกูต้องไปแล้ว
นะ
นี่ผมบอกได้นะวันนี้ญี่ปุ่นได้กำลังใจนะฮะ
ล่ะตอนเนี้ย
เออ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 
จากมวลมนุษยชาติอีกนะครับเพราะว่าไม่เคยมีใครรู้จักเบลเยียมก็รู้จักญี่ปุ่นกันหมดนะแล้ว
อ่า
เออ
เวลาเราดูหนังญี่ปุ่นเห็นไหม ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเล่นเนี่ย
ครับ
แม่งจะลุมแม่งลุมทุกเรื่องเลย
อืมอ๋อใช่ใช่
อ่า
แม่งลุมอัดกระทืบทุกเรื่องแม่งลุมทุกเรื่อง
อ่า
เออ
สู้ไม่ได้แน่เลย
แม่งลุม
ไหวปะวะ
ก็ลุมอ่ะ
ทุกเรื่องสู้ไม่ได้
นะเราต้องไม่
เออ
สู้ไม่ได้แล้วญี่ปุ่นเห็นไหมโทษนะฮะเวลาดูอะแม่งโคตรอึด
เอาหนังเบลเยียม
เอออึดด้วย
แม่งนานเหลือเกิน
เออด้วย
บางทีกูหมุนแล้วเนี่ยกู forward แล้วเนี่ยแม่งยังไม่จบอ่ะ เพราะฮะ
ผมไปอยู่ไปอยู่ฝั่งพี่จอม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
อยู่ฝั่งพี่จอมได้ป่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องพละกำลังเรื่องแรงเนี่ยเบลเยียมสู้ญี่ปุ่นไม่ได้
อ่า เออเป็นไง
เออเออเออรู้สึก
อันนี้อันนี้เหตุผลฟุตบอลนะฮะเหตุผล
เออ บอลฟุตบอล
อืมแล้วมึงจะเอาเหตุผลอะไรไปสู้เขาร้อยเหตุผลฟุตบอลด้วยเห
นักฟุตบอล อ่าเห็นไหม อ่า
เออบอล
รอพี่
อันนี้ก็นี่ก็เมื่อกี้ไม่ใช่เหตุผลฟุตบอลไงเออ
ฟุตบอล เอาญี่ปุ่นชอบรุมจริงไง
ใช่ไหมฮะเออ
เห็นป่ะอึดด้วยอันนี้ของจริง
เออ
อืม
เออไอ้ลุมเนี่ยมาประจำไม่สองก็สี่ก็หกก็แปดมีแบบลุมเข้าใส่แบบอย่างนั้นเลยเออจริงไหม
บางทีคนสูงอายุแม่งก็อึดเหมือนกันนะ
อืมอืม
นักเตะแบบว่ามันสามารถเล่นได้ถึง
นี่
อ่า
อายุห้าหกสิบแบบเพิ่งเห็น
แล้วดูสถิติคุณกุยดูสถิติดูสถิติ
อ่า
เออญี่ปุ่นดีกว่านะ
นี่มีมีมีสถิติ
นี่นี่นี่อ่า
ญี่ปุ่นดีกว่า
ญี่ปุ่นดีกว่า
เพราะว่าห้าครั้งล่าสุดที่เจอกันญี่ปุ่นชนะสองครั้งแต่
เออ
อืม
อืม
ว่ามันมีปีสองพันเก้าเงี้ยสองพันสองเงี้ยมัน
อืม
นักเตะมันไม่เล่นแล้วแขวนสตั๊ดหมดแล้ว
คือจริงๆดูมันก็ไม่ได้ห่าง
มีมีเจอตอนฟุตบอลโลกที่ปีสองพันสองที่อยู่กลุ่มเดียวกันนี่นี่
เออ
เสมอสอง
ใช่ใช่
เออนะ
สองญี่ปุ่นเข้าที่หนึ่งนะคราวนั้นน่ะญี่ปุ่นเข้าที่หนึ่ง
อืมอืม
ใช่
คือสู้ได้อ่ะ
ของกลุ่มนะ
แล้วไปแพ้ตุรกีใช่ไหม
สู้ได้เออแต่ว่าสถิติก็คือสู้ได้
อ่าแพ้ตุรกี
อืมถ้าตุรกีคือญี่ปุ่นเนี่ยไม่เคยเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายเลย
ใช่
อืม
ก็คือปีที่เป็นเจ้าภาพสองพันสองเนี่ยเข้ารอบสิบหกทีม
สิบหก สิบหก
ครับ
นะ
อืม
ก็อ่าโอเคสถิติก็ยอมรับว่าเป็นรองแต่ว่า
แต่ว่าผลงานห้าหลังเราดีกว่าเยอะ
นี
เบลเยียมดีก่ว่า
ดีกว่าเยอะ
มีไงบ้างมีอะไรบ้าง
ยิงแบบโอ้โหเก้าเม็ดในสามเกม
โอ้โห
อืม
นะ
สีหน้ามึงขึงขังไปเปล่าวะ
เราก็ต้องขึงขังหน่อยเพราะเมื่อกี้เราโดนไปเยอะ
เออเออเออโดนโดนเยอะโดนเยอะสู้หน่อยเว้ยสู้สู้
เราโดนไปเยอะ มึงต้องพูดแบบมันขึงขังหน่อยให้เราแบบ
แต่หน้าตามึงไม่ขึงขังแต่
ก็นั่นแหละ
คือมันเห็นแล้วมันไม่น่ากลัว
มึงอยู่ทีมเดียวกับกูไหม
โอเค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  อ่ะมีอะไรบ้าง
อ่ะ
ฟอร์ม
โอ้โหก็นี่ชนะปานามาสามเม็ด
อืม
ก็วันนั้นนี่ลูกากูเมอร์เทน
อ่า อืม
นะก็มียิงด้วยแล้วลูกากูนี่ยิงอีกสองลูกด้วย
โอ้มีสถิติ
ครับ
ในเกมที่เจอตุนิเซียเห็นป่ะ
จด
อ่า
จดมาด้วยจด
อ่า
เออละเอียดยิบเลย
ต้อง อ่าต้อง
แล้วเจออังกฤษ
คุณติ๊ก
เราต้องสู้ให้ได้
เจออังกฤษสำรองยกทีม
ยานาไซ
ยานาไซอิงอีก
อ่าฮะ
อ่า
ฟอร์มดีคือไม่ฟอร์มดีแบบนี้มันไม่ควรสะดุดง่าย
อืม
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 ๆแล้วอันนี้ก็ว่าตามเหตุผลฟุตบอลเหมือนกันนักเตะยิปเบลเยียมนี่มันระดับโลกทั้งหมดเลยที่พี่จอมพูดมาเมื่อกี้
ใช่
อ่า
มันคือระดับ top class เลย world class แต่ละคน
อื ม
แต่ผมว่าญี่ปุ่นก็ top class นะดูดีๆอ่ะ
เอาเรื่องฟุตบอลหรือเรื่องอะไร
ก็คือฟุตบอลไงก็ top class เหมือนกันไง
อ่า
โอ้โหพวกโยชิดะ
เออ
อ่าไอไอไอพวกกังกาวะ
พี่เนี่ยเขามีเยอะ top class เนี่ยที่บ้าน
top class ทั้งนั้นนะ
ฮะ เหรอ
เพราะว่าคุณกุ๋ยก็เคยเคยเห็นฟอร์มมาอยู่ก็รู้อยู่เออ
ไม่ได้ ก็เคยเห็น เคยเห็นแต่ว่าผมดู
อืม
เทียบไม่ได้เลยของพี่สามตัวเท่ากับผมตัวเดียวอ่ะ
แล้ว โอ้โหเฮ้ยมันพูดอย่างนี้เห็นภาพพูดอย่างนี้เห็นภาพพูดอย่างนี้เห็น
โอ้โห
พี่
ภาพ
เอาเงี้ย
เข้าใจป่ะ
สรุปง่ายๆเลยนะฮะผมพูดตรงเลยนะวันนี้นะฮะ
พูดอย่างนี้เห็นภาพ
ญี่ปุ่นไม่รอดหรอกครับฮะ
ไอ้พี่อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กูพี่เกม กูพี่เกมกู
เมื่อกี้ยังอื่นอยู่เลยนี่
พี่อย่าอย่าเพิ่งดิ
กูดูตัวผู้เล่นแล้วมันจะรอดได้ไงวะเนี่ย
ใครว่างอเนี่ยยังไม่รู้เลยอ่ะ
เมื่อกี้กูโต้วาทีกูว่าเออหาเหตุผลชนะไปก่อน
เออ เห็นป่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ต้องสู้ต้องสู้
ฮะ
อุตส่าห์หาเหตุผลมาตั้งนาน
ครับ
ยกแม่น้ำทั้งห้านู่นนี่มาให้ดู
เออ อันนั้นคือการโต้วาทีไง
เออ
อ่า
โต้วาทีเราก็ต้องหาเหตุผลเอาชนะไปก่อน
ใช่แต่
แต่ว่า
ฮะ
ช็อตนั้นเราก็โดนไปเยอะเลยนะเออ
เยอะเยอะเยอะโอ้ตอนนั้นเลือดเลือดโทรม
อืม
เลือดโทรมเลยเออ
กายอ่ะเลือดโทรมกาย
คือคือเอาเอาจริงๆจังๆแล้วกันนะญี่ปุ่นชุดนี้
ครับ
ต้องยื้อให้เต็มที่
ก็คงต้องเล่นเกมรับแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นทีมที่สามารถที่จะ
ต้องยื้อ
press ได้ดีวันนี้ต้องมาดูนะว่า
ครับ
ญี่ปุ่นจะ press ใส่ หรือจะถอยลงไปตั้งรับ
โอ้โห ถ้า press นี่อันตรายเหมือนกันนะ
อืม
ผมว่าเขาเขาเขา
ใช่ไหมใช่ไหม
เบลเยียมอ่ะ
ถอยว่ะ
ใช่ไหม
อืม
คือทั้งสองอย่างแหละ
อยู่ในโซนตัวเอง
แต่ว่า
เป็น
อ่ะ
มี
ช่วงเวลาไปมั้ง
ในแดนตัวเองอ่ะ
มีจุดหนึ่งที่ผมเห็นญี่ปุ่นทัวร์นาเมนต์นี้โอเคนะก็คือแบบเหมือนเลือดนักสู้แล้วแบบ
อืม
ใช่
อืม
อย่างเกมเจอเซเนกัลโดนนำสองทีอ่ะ
อืม
กลับ
กลับ
ไล่กลับคืน
มาได้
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 ได้
ใช่ไหมเออก็ก็โอเคมุมนี้อาจจะสู้ได้แต่ว่าเซเนกัลเนี่ยความเขี้ยวเขี้ยวเล็บเล่ห์เหลี่ยม
อืม
ประสบการณ์ในในในระดับสูงอ่ะมันยังเป็นรองเบลเยียมเยอะ
ถูกต้อง
แล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าอย่างเบลเยียมนี่มีลูกากู
เออ
ความกำลังร้อนแล้วหน้าตัวใหญ่เงี้ยโอ้
อืมอืม
เออ
โหหลังชนกระจาย
อืมอืมอืม
ใช่
อืมแต่ผมว่าญี่ปุ่นเขาเตรียมพร้อมรับมือแล้วที่สำคัญอ่ะถ้ามองอีกมุมญี่ปุ่นเล่นแบบกดดันน้อยกว่าไม่ได้ถูกคาด
อืม
อ่า
หวังเยอะ
อ่า
อืม
ไม่มีอะไรจะเสียก็บอลนัดเดียวมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้
ใช่ใช่ก็เป็นไปได้จริง
เอาเอาง่ายๆดูดูเกมเกาหลีกับเยอรมันเนี่ย
เออ
เออใช่
อาจจะออกมาทรงใกล้ๆกันคือคือ
ใช่
อ่ามีสิทธิ์
เบลเยียมเนี่ยครองบอลแล้วก็จะพยายามจะหาทางโจมตี อยู่ที่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยจะเด็ดขาดขนาดไหนนะแต่ผมผมดูแล้วเบลเยียมชุดนี้ ประสิทธิภาพค่อนข้างดีนะว่ามันมีลูกากูมีอย่างดิสมาเทนอย่างมีเอดานาซาใช่ไหมในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่ ใช่ ยังมีเดบรอยอีกนะเออ
ถ้าพูดถึงที่เด็ดที่ขาดในในการสวนกลับเนี่ยโอเครอบแรกยิงได้สี่ประตูก็จริงแต่แบบแหมมันจะได้สักประตูมันก็เหนื่อยๆ
อืม ใช่ใช่
นะมันก็เหนื่อยมันก็ลุ้นแล้ว
ใช่
ครับ
ลุ้นอีกนะเพราะว่า
ทรงจังหวะเข้าทำมันทรงมันใช่ไหมพี่
กองหน้ากองกลางเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะเป็นรองเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าถ้าจะพลิกล็อกนะ ยันให้ได้แล้วหาจังหวะให้ได้หาจังหวะไม่ได้เอาให้ยิงจุดโทษได้ได้
อ่าอ่าต้องต้องแนวนี้
นะแล้วก็ผู้รักษาประตูต้องต้องเน้นๆหน่อยผู้รักษาประตูญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างมีความผิดพลาดออกมาให้เห็นบ่อย
อ๋อเออเออเออ
นะแล้วก็มาพอมาเจอเกมใหญ่พอมาเจอเกมแบบมีความหมายขนาดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจะเกิดอะไรขึ้นแต่แต่อย่างน้อยๆนะครับผู้เล่นญี่ปุ่นเนี่ยเกือบเกือบทุกคนค้าแข้งอยู่ในยุโรปอยู่แล้ว
อืม
อ่า
ประสบการณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะๆ
ประสบการณ์มี
คือ
นะ
เราพอจะเห็นภาพออกว่าเขาจะวางแผนเล่นแบบไหนมันต้องเล่นแบบนี้แหละเพราะว่าไปเปิดแรก
ครับ
อืมผมไม่เปิดแรกอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์คงไม่มีทางอยู่แล้ว
อันตราย เนอะไม่อยู่แล้ว แต่แต่ผมว่ายันไม่อยู่
คือต้อง ต่างฝ่ายต่างต้องอดทนอ่ะผมว่าจริงๆเบลเยียมเนี่ยถ้าเวลายื้อไปยื้อนานๆเข้าผ่านไป
อืม
กดดันนะ
ยิงไม่ได้เบลเยียมกดดันตัวเองนะ
กดดันอ่าอ่าอ่า
สมาธิไม่มีก็นักเตะแต่ละคนก็ต้องบอกว่าประสบการณ์ในทีมชาติเนี่ยมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมาเยอะ
อ่ะนะฮะ
ใช่ป่ะแล้วโดนคาดหวังสูงเออ
นะอ้าวแล้วอย่าลืมนะฮะเรามีกิจกรรมให้ทุกท่านเนี่ยร่วมสนุกด้วยนะครับคำถามคือนะครับ
เออ ครับ
ทุกท่านคิดว่า ญี่ปุ่นอ่า
อ่า
หรือ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
นะฮะ จะผ่านเข้ารอบได้หรือไม่
ครับ
โอ้โห
ครับ
นะจะผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้หรือไม่นะฮะตอบมาเลยนะฮะก่อนจะตอบเนี่ยกติกาง่ายๆนะฮะกดไลค์ก่อน
ครับ
จะตอบเนี่ยกดแชร์นิดนึงเพราะว่าถ้าท่านแชร์ไปแล้วอ่าท่านไม่กดแชร์ท่านตอบถูกทีมงานเราเข้าไปดูอ้าวท่านไม่กดแชร์ก็โดน
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
อ่าแล้วเป็นโมฆะไปเพราะนั้นกดไลค์และกดแชร์เป็นสาธารณะนะฮะแล้วก็ตอบมาว่าเข้ารอบหรือไม่ก็ตอบได้ญี่ปุ่นเข้ารอบญี่ปุ่นตกรอบอะไรก็ตอบไปแต่เดี๋ยวก็ต้องมีอีคืออีโกอะไรเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องมีพอ
อืม
เยอะแยะ
ไม่รู้ไม่รู้เป็นไรพอเราพูดถึงญี่ปุ่นก็ต้องมีอีคือมันเป็นไรเป็นอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้เออคนไทยมันเป็นอะไรกัน
อีไตอีไต
ก็
นักหนาเนี่ยเออ
ก็ก็จิล่ามีมีอีกคือ
เออ
อีตายแปลว่าอะไร
อีกคือเนี่ย
อืมเจ็บเจ็บ
ไม่รู้ดิ
เจ๊
เจ็บโอ้โห
เอาเจ๊
นะอ้าวก็ใครตอบถูกนะฮะรับรางวัลไปเลย
เจ็บเจ็บ
นะรางวัลเรามีอะไรบ้างฮะเนี่ย
ครับ มีนี่เสื้อที่เราใส่กันอยู่นี่
อ่า เสื้อแล้วผ้าพันคอด้วย
อ่าเสื้อ
เสื้อเสื้อแล้วก็ผ้าพันคอสวยๆจากลี
ใช่ของลีโอเลยนะครับ
เออนี่นะครับ
โอ
อ่า
มีถังน้ำแข็งมีหมวงมีหมวกเนี่ยนะแล้วก็วันนี้พิเศษนะเดี๋ยวเอาโต๊ะไปเลยเดี๋ยวผมมอบโต๊ะให้ไปเลยตัวนี้นะเดี๋ยว
นะครับ ครับ อืม
เดี๋ยวพี่
เอาโต๊ะไปเลย
เดี๋ยว
นะ
เออ
ไม่มีจัดเดี๋ยวไม่มีจัดเดี๋ยวไม่มีจัดเดี๋ยวไม่มีจัด
ไอ้ไม่จัดเหรอ เอาไอ้เนยเอาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้มา
เดี๋ยวไม่มีจัดพี่เดี๋ยวไม่มีจัดอ่ะแต่ผมรู้ว่าไอ้คนที่ตอบมาวันนี้คำตอบเนี่ยน่าจะหนักไปทาง
เอาเก้าอี้มา นะ เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้านะ
เข้า
ไม่เข้า
เพราะมันดูมัน
อืม
มันรอดยากอ่ะพี่จอนยังบอกว่ารอดยากเลย
ก็ไม่รู้ก็ก็ถ้าเป็นผมผมก็ตอบเข้าอ่ะอ่ะเผื่อ
ใช่เพราะใช่
ตัวเลือก
เออ
แล้ว
น้อยอ่ะ
ส่วนน้อย
เออใช่
ตัวเลือก
ได้ไง
เออเออเออ
น้อยอ่ะตัวเลือกน้อย
ตัวเลือกน้อยกว่า
อ่ะมึง
อ่ะเออ
จริงป่ะ
จะตอบอะไร
กูตอบเข้าดิ
อ่าเฮ้ย
อ้าวชิบหายมึงอยู่ทีม
อะไรเนี่ย
มึงอยู่ทีมเขา
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่เลยกูจะเอารางวัลน่ะ
อ๋อ
กูจะเอารางวัลน่ะใช่ป่ะ
เดี๋ยวก่อน
แต่ถ้าเกิดว่ากูไม่เอารางวัลเนี่ยกูต้องอยู่ทีมมึงอ่
อ๋อ
อ๋อ
ากูหมายถึงว่าถ้ากูตอบแทนคุณ
เอามา
อ๋อ
ผู้ชมไง
อ๋อก็คือบอกว่าเข้า
เข้าใจป่ะเออ
มา
อ๋อ
เพราะว่าคู่แข่งจะน้อยกว่า
พูดถึง
น้อยกว่าไง
อ๋อ
เอาแถมแถม
ไม่งั้นมึงคนเป็นพันมึงจะมึงจะเอาได้ไหม
โอเคโอเค
เออ
ไม่ได้
โอเค
นี่
ใช่ไหม
อ่าโอเคอ่า
นี่
แถมอีกคู่แถมอีกคู่ไปแถมอีกคู่
ครับครับบราซิล
อีกคู่อีกคู่
ไปอีกคู่
เม็กซิโก
อืม
บราซิลเม็กซิโก
เยอรมันยังโดนเม็กซิโกมาแล้ว
ใช่
ใช่ป่ะ
ที่คู่นี้ชิงกันนะชิงกันโอลิมปิก
โอลิมปิก
สองพันสิบสองที่ลอนดอน
เม็กซิโกชนะ
อืม อืมเม็กซิโก
ใช่
ใช่
ชนะแล้วก็ผู้เล่นจากชุดนั้นเนี่ยอยู่ในชุดนี้แปดคน
อืมเยอะเลยเยอะเลย
นะอยู่ในชุดนี้แปดคน
เยอะเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันชุดผู้เล่นชุดนั้นของบราซิลอยู่ในชุดนี้มั่งหรือเปล่าก็น่าจะมีเหมือนกัน
มีเนย์มาร์เนย์มาร์
มีบ้าง
ใช่ไหมก็น่าจะมีก็จะมี
เตียโก้ซิลวาเป็นโควต้าอายุเกินเป็นกัปตันทีมด้วย
อืมตอนนั้นใช่ไหม
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
ที่ลอนดอนนะเออ
นะก็สไตล์การเล่นต้องบอกว่าเม็กซิโกกับบราซิลเนี่ยคล้ายๆกันนะคือทักษะความสามารถเฉพาะตัวสูงมีความเร็ว
บอลเทคนิคบอลบนพื้นอืม
เออ
นะแล้วก็เอาตัวรอดเก่งนะนักบอลอเมริกาใต้เนี่ยเอาตัวรอดเก่งลีลานะมีลีลาการเล่นนะครับ
ไม่อยากให้บราซิลตกรอบอ่ะพี่
ก็ผมดูแล้วนะ
ได้ไหม
เม็กซิโกคงไม่ไม่ไม่คือเม็กซิโกพอพอเจอสวีเดนนำแล้วเนี่ยเห็นไหมพอตัวเองโดนนำอะเริ่ม
ไม่รอดนะ
อืม
เริ่มเริ่มไปไม่เป็นเออไปไม่เป็นเฮ้ยทำไงดีวะเพราะธรรมดารับรับลาโต้มาตลอด
ไปไม่ถูกไปไม่เป็น ไม่รู้เล่นไงเออ ใช่ใช่
ใช่ไหมรับลาโต้มาตลอดพอทีนี้พอโดนสวีเดนซึ่งจริงๆสวีเดนก็ไม่ได้ว่าบอล
อ่า
อะไรมาก
ไม่ได้มีอะไรมากนะ
อะไรมากเออไม่ได้มีอะไรมาก
สามเม็ดเลย
ฟันธงเลยอ่ะแต่
สองเม็ดนี
โอ้มียักษ์คิ้วด้วย
บราซิลช่นะสองเม็ดเลย
เม็กซิโก
เฮ้ย
อ่าบราซิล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 ครับบราซิล
ได้
โดนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้โห
เอ้ยมันคงอันนี้
ชอบอยากให้ด่าอย่างนี้
อันนี้เชียร์ด้วยไงหมายถึงว่าอยากให้ทัวร์นาเมนต์ยังสนุกอยู่เพราะ
ใครด่าเป่าเฉย
ใช่
เออ
งั้นมันก็ต้องอิงไปทางบราซิลอ่ะ
ใช่ก็ต้องให้มา อีกอย่างเม็กซิโกเนี่ยผมว่าไม่มีเอ็กตอร์เมริโนกัปตันทีมสำคัญอีกติดโทษ
อ่าใช่สำคัญนะ สำคัญ
ผม
แบนด้วย
ผมเนี่ยเชียร์ไว้สามทีมก่อนก่อนทัวร์นาเมนต์เริ่มอาเจนไปละ
ครับ ครับ
เหมือนกันเลยพี่
สเปนไปเมื่อวาน
อย่าบอกว่าเหมือนกันนะ
มี
แล้วความหวัง
อีกทีมอ่ะ
เบลเยียมอีกทีม
สุดท้ายอ่ะอยู่ที่บราซิล
เออ
อยู่ที่
อ๋อ
เออเออเออ
บราซิล
ก็อาจจะไปคืนนี้เลยพี่
ใกล้ละใกล้จะครบถ้วน
ถ้าไปคืนนี้ก็ ถ้าไปคืนนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อาเจนและสเปนโอ้มันตกรอบนี้ทั้งคู่เลยนี่อ่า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 
ใช่
นะโอเค
ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับก็อย่าลืมนะฮะ
ครับ
Leo Volume by Siamsport นะครับพบกันเป็นประจำทุกวัน
ครับ
ใช่
ใช่
ทางช่องทางเหล่านี้นะครับคือ
ครับ
Facebook YouTube แล้วก็ เว็บไซต์ของ Siamsport นะครับ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
เป็นประจำทุกวันเลยทีเดียวนะอ่ะสโลแกนนิดนึงก่อนจากกันครับ
อ่า
อาลีโอรวมทัพบัฟมัน
ครับ ลีโอรวมกันมันกว่าครับ
อ่ะ
อ่
อ่
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดี
า
สวัสดี
สวัสดีคร
าครับสวัสดีครั
ครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ